ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ดองดองดองกินะครับ อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของใน DonDon Donki นะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่เลย ของเยอะมากอยู่ชั้น G นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในนะฮะ ก็คือมาเจอแบบจุดแรกก็จะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากลูกเดือย โอ้ น่าสนใจปะ จากลูกเดือย แต่ว่าที่รู้ๆก็คือลูกเดือยอร่อย <laughs> นี่มีอย่างนี้เฮ้ยเนี่ย ซื้อไปใช้อยู่ อ๋อ อันนี้อยู่ที่109 บาทนะครับ ก็เคยแบบว่าเคยซื้อใช้อยู่อันเนี้ยแต่นานแล้ว ไม่มีสีดำด้วย สีดำอยู่109 บาทเหมือนกัน เขาทำมาจากอะไรอะโฟม charcoal คือโฟมสีดำอย่างเงี้ยเหรอ ได้อยู่นะ เนี่ยเยอะแยะเลยทุกคนของคือแบบว่ามันจะเป็นแบบผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอะไรต่างๆนานาเฮ้ยอันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ ชิชา ชิชา199 บาท ชิชา คอสพาเลตดีซูติงซีรีส์ชิก้าเครครีมแพ็คโอ้ <laughs> ชื่อใครฝากซื้อนี่คืองงแล้วนะ ยาวเกินชื่อ ชิชา อุ้ยเนี่ยแบบว่าครีมเยอะมากเลยอะ ไม่ต้องไปญี่ปุ่นแล้วทุกคนก็คือมาที่ดองกิเลย เราอาจจะไม่ค่อยแบบว่าสนใจเรื่องของความสวยงามเท่าไหร่เราจะไปหนุนของกิน อุ้ยมีอันนี้ด้วย เจลว่านหางจระเข้ใช้สำหรับบำรุงและปลอบประโลมผิวลดการแสบร้อนช่วยให้ผิวเนียนนุ่มใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะฮะอ้าวผิดด้านผิดด้านอยู่ที่139 บาทนะครับอันนี้เจลว่านหางจระเข้นะ เจลว่านหางจระเข้ อันนี้คือเจลบำรุงผิวหน้าและผิวกาย อ๋อมันก็อันเดียวกันปะ อ๋อไม่ใช่อ๋อใช่ อ๋อไม่ใช่คนละลายคนละลาย เอ๊ะ มันคนละ เอางงมันคนละลายละ39 บาทเหมือนกันเจลบำรุงผิวหน้าและผิวกาย ทำไมอะทำไมมันถึงแบบแค่คนละลายใช่ปะอุ้ยนี่มีอันนี้ด้วย อันนี้คือเป็นแบบเจลบำรุงผิวหน้าและผิวกายก็คือน้ำผึ้งอะเจลเนื้อบางเบาผสมน้ำผึ้งป้องกันสัญญาณแห่งวัย อ๋อสามารถเอาไปทาแบบ ทาได้อุ้ยน่าซื้อนะซื้อแบบว่า ซื้ออันเนี้ยไป ทาแขนทาขาอะไรเงี้ย เย็นๆ น่าสนใจนี่มีผึ้ง ด้านล่างสุดด้านล่างสุดเป็น charcoal อีกปะเนี่ย ใช่เลยนี่ก็คือเอาถ่านมาทาอย่างนี้เหรอ charcoal 139 บาทเหมือนกัน charcoal เขาบอก เจลบำรุงผิวหน้าและผิวกายสัมผัสบางเบาซึมง่ายให้ผิวชุ่มชื้น ถ่านเนาะ เฮ้ยมีแบบอะไรอย่างเลยอะแต่ว่าน้ำผึ้งอะน่าสนใจนะเอาน้ำผึ้งไปแบบทา ปรับโลมผิว เวลาแบบออกแดดก็ต้องใช้แบบว่านู่นน่ะเจลว่านหาง139นี่อ่ะเนี่ยดีมากทุกคน ไม่ใช่ว่าแบบยี่ห้อดีดีนะหมายถึงว่า อันเนี้ยมันติดไม่ได้ติดเพื่อเขาเรียกอะไรไม่ได้ติดเพื่อแบบลดไข้นะ อันเนี้ยติดเพื่อแบบไม่ให้มันร้อนเกินไปเนี่ย10 ชั่วโมง ประสิทธิภาพ10 ชั่วโมงก็คือถ้าอากาศร้อนๆสามารถเอามาแปะศีรษะได้ เป็นไข้อ๋อเป็นไข้ได้เนี่ยเป็นไข้ปวดศีรษะปวดฟันหรือสุกร้อนก็คือแปะได้ตลอดนะครับสันเดี๋ยวซื้อแบบไปแปะอยู่ เพราะว่าอากาศร้อนๆก็นี่หนึ่งแถมหนึ่งด้วย115 บาทหนึ่งแถมหนึ่งนี่อันนี้คือแก้ปวดแก้ร้อนอุ๊ย น่าซื้ออันนี้จังเลยเท่าไหร่33 บาท ร้อนนาน10 ชั่วโมง ปวดกล้ามเนื้อปวดประจำเดือนหนึ่งแผ่นเท่ากับหนึ่งซองอ๋อซองละ33หรอ แผ่นหนึ่ง หนึ่งแผ่นต่อหนึ่งซองใช้ครั้งเดียวทิ้ง33 บาทเหรอ <laughs> อุ้ยน่าสนใจน่าสนใจ อุ้ยโซนนี้เป็นสบู่ดำทุกคนขจัดสามปัญหาบนใบหน้าด้วยสบู่ดำสิวเซียนสิ่งสกปรกความมันนะครับ55 บาท สบู่ดำ เออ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 ดองดองดองกี <laughs> โอ้ โหของแบบว่าเครื่องประทินผิวแบบเยอะแยะมากมาย ดูเนี่ยโอ้โฟม จะขอเดินดูกัน ดองดองกี ดอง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  ดองดองดองกีโอ้ย ครีม โอ้เยอะมาก แล้วแต่ว่าใครแบบว่าอยากใช้อะไรเนาะลองมาแวะมาดูได้นะดองกีทุกสาขา ตอนนี้เราอยู่ที่ เดอะมอลล์เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะน้ำตบลด จุดสิวจุดดำลดจุดสิวจุดดำน้ำตบโลชั่นบำรุงผิวหน้าจากญี่ปุ่น 480 get one free อ๋อ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรอ โอ้เนี่ยแบบมีแบบเยอะมากเลยทุกคน อันนี้ที่ติดใต้ตา 249อุ้ยอันนี้น่าสนใจ ฮอกไกโด เหมือนเป็นแบบ เป็นเหล้าฮอกไกโดเหรอ มันเป็นแบบว่าที่มาร์กหน้านะครับ อันนี้อยู่ที่199 บาท มีแบบดอกซากุระสุกุระอะไรแบบเยอะแยะมากมายเนี่ย มีวิตามินซีด้วย 199 บาท ได้อยู่ที่ 10 ชีตนะครับ10 แผ่น โอ้ เนี่ยสงกรานต์นี่ใครบอกว่าหน้าดำหน้าคล้ำเนี่ยซื้อไปใช้นะ199น่าสนใจ อ๋อ อันนี้มันจะเป็นแบบโซนขนมนะทุกคน ซองละ39คอบี้ อ๋อ เนี่ยอุ้ยเมื่อก่อนน่ะ คนจะฮิตเอาไปเขย่ากันเนาะเนี่ย 19 บาท เนี่ย เขย่าใครเขย่าเป็นก้อนเป็นกลมๆมันก็ได้ก็จะแบบเจ๋งอะไรเงี้ย รู้เนี่ยแบบว่ามีข้าวมีขนมนมเนยแบบเยอะมาก ของญี่ปุ่นนะฮะ สินค้าแนะนำเดี๋ยวหาช้อปปิ้งแบบของกิน ของแบบจากญี่ปุ่นไป เราบอกว่าอ๋อพอดีว่าไปที่อ๋ออันนี้เป็นห่อ69เราบอกว่าอ๋อพอดีเราไปมาอย่างเงี้ย <laughs> ไปมาไปญี่ปุ่นที่ไหนญี่ปุ่นที่เดอะมอลล์ อ๋อ โอ้ พวงกุญแจ อยู่ที่399ยังพวงกุญแจแบบว่าหลากหลาย ตอนนี้ก็เป็นแบบว่ามันเป็นแบบการ์ตูนเนาะ เยอะเลย49 บาทก็มี นี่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  เฮ้ย90อันนี้99มันคืออ๋อมันคือตัวนี้ อ๋อคือเราซื้อไปแล้วเราก็ไปสุ่มเอาใช่ไหมว่าแบบว่ามันจะได้อะไร อ๋อเป็นตัวการ์ตูน เล็กๆเอาไม่ใช่ไม่ใช่ตัวการ์ตูนโตสบู่สำหรับแช่อาบน้ำฟองหนานุ่ม <laughs> แล้วก็บอกว่าตัวการ์ตูนมันก็เป็นการ์ตูนนั่นแหละแต่ว่าเป็นสบู่ อ๋อ อันนี้แบบว่าตัวต่ออันนี้เป็น แบบอย่างนี้หมดเลยเลโก้เหรอเป็นตัวการ์ตูนเป็นแบบหุ่น สวยดี น่ารักน่ารักอุ้ยนี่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  โอ้1,700ทุกคน 2,500นี่เป็นแบบว่าการ์ตูนอนิเมะเนาะ เยอะแยะเลย799อุ้ยตรงนี้เป็นโซนพัดลมอ่ะ อันนี้อะไรอะเจลน้ำหอม โอ้พัดลม900กว่าบาทอันนี้เป็นอุปกรณ์ ไฟ ห้องครัว มีแบบว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับรถอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ ไหนดูเฮ้ยด้านนี้ก็ มีที่ตั้งแบบ จับมือถือด้วย แต่มัน จับแท็บเล็ตไม่ได้อ่ะ อ่อนไป อู้ นี่มีอันนี้ด้วย หอมหอม เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ เขาได้ติดมา สินค้าระบุนะจุดขายแต่ว่าจุดขายก็ไม่ได้ระบุไง <laughs> เนี่ยไม่มีกี่บาทไม่รู้แต่สบู่อันเนี้ย ชอบอยู่นะ ซื้อตอนนั้นซื้ออุ้ย ซื้อสีแดงเลยไปใช้ โอ้ตายตาย ซื้อสีแดงอะไปใช้ ก็ มันก็ดีอยู่มันเป็นแบบว่าสบู่นม คือซื้อสบู่นมไปใช้ ไป เดินเข้าไปดูด้านใน เนี่ยเป็นแบบว่าพวก ทำความสะอาดร่างกาย body soap นะครับ350 คือญี่ปุ่นเขาชอบทำอะไรต่างๆนานามาจากนมเนาะ นมฮอกไกโดอะไรเงี้ย ถ้าผสมนมฮอกไกโดคือเราอ่ะก็มันเป็นความแบบว่าเคยชินถ้าได้ยินอะไรที่เป็นนมฮอกไกโดปุ๊บ ดีดตัวเข้าไปหาละ <laughs> นี่เต็มเลย ของขายแบบเยอะมากทุกคนอุ๊อันนี้เป็นแบบว่านมแพะเหรอ ยังไงโฟม99 บาท โฟมล้างหน้า นมแพะนมแกะอะไรเงี้ยแหละ อันนี้แชมพูก็มี ครีมอาบน้ำก็มี ก็คือใช้นมอาบน้ำไปเลยจบๆเดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆมันก็จะมีแบบของขายเนอะตามสไตล์คนญี่ปุ่นนะเนาะ มีแบบของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆแบบว่ามีทุกอย่างเลยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันนี่คือแบบมีเยอะมากทุกคน น้ำหอม ลองเดินโอ้ยเดินมาทางนี้ก็คือโซนของกินแล้วเลยค่ะว่าอุ้ยที่นวดหัว ที่นวดหัว อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย99 บาท อุ้ยนี่ เป็นแบบ องุ่นไซมัสคัตเหรอ วุ้นสำเร็จรูปผสมบุกรสองุ่นนะฮะ เนี่ย มีแบบว่าเยอะแยะเลย แล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไรเราก็แบบ แวะมาเด้อ ว้าว ขนม หลอนมากเลยตอนนี้หลอนดองกิมากเลยหลอนมาก หลอนเพลงมากเลย ขนมอะป๊อกกี้ ขนมเยอะแยะมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง โอ้ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อู้ ชิ้นละเท่าไหร่ไม่รู้ อ๋อชิ้นละ159 บาท159 บาท ขนม ขนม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  โอ้ อุ้ยขนม อยู่ที่119 บาทนะครับ โอ้น่ากินจังเลย119 บาท โอ้อันนี้ เป็นแบบว่า มีหลายรสเนาะ อยู่ที่59 บาท อันนี้เป็นช็อกโกแลตแน่เลยข้าวโพดขนมข้าวโพดอบกรอบเคลือบช็อกโกแลตอู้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 เคลือบช็อกโกแลต ว้าว59 บาท อุ้ยคิดแคท119 บาท นี่ ถ้าเป็นชาเขียว169มีสตรอเบอรี่ด้วย169 บาท คิดแคท ขนมเยอะเยอะมาก ขนมมีแต่ขนมทั้งนั้นเลยทุกคน เนี่ย อุ้ยถั่ว ไป เดี๋ยวลองเอาไปดูด้านนี้กัน อ๋อด้านนี้ก็จะเป็นว่าโซนแบบอาหารบ้างแล้วเนาะขนมแล้วก็อาหารรวมๆกันเฮ้ยเขามีอันนี้อะไรอ่ะ ปลาแซลมอนเนาะ เหมือนจะเลย ไม่ใช่อ่ะปลาโบนิโตแท่ง อันนี้คือ แฮงเคอรี่ อุ้ยโซนนี้แบบว่า เครื่องปรุงรสไม่ผสมสารปรุงแต่ง750 กรัม อุ้ยขิงดอง โอ้เยอะแยะมากมายเลยทุกคน นี่ด้านในอันนี้ก็จะเป็นแบบอาหารเนาะฮะ ที่จะแบบว่าเอาไปกิน นี่อันนี้เป็นของแช่เย็น ชุดละ149 159เฮ้ยอันนี้ขนม69 บาท41อันนี้ลดราคาแล้วเนี่ยเห็นไหม41 บาท นี่อันนี้ก็ลดละ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ขนมหวานญี่ปุ่น อุ้ย99 บาท99 บาทเอ้ยอันนี้ก็น่ากิน เนี่ยลดราคาแล้ว เหลือ45 บาท เฮ้ยสตรอเบอรี่ เหลือ119 บาท นี่ด้านนี้เป็นแบบอาหารนะครับซึ่งถ้าเรามาตอนค่ำๆมันก็จะแบบว่าเนี่ยมันก็จะมีลด 30% ด้านนี้ก็มี ข้าวโพดอบกรอบรสหวานข้าวโพดรสเกลือ แต่ว่าของสดก็คือจะเริ่มทยอยหมดแล้วนะเพราะว่าค่ำแล้วนะเขาก็เอาไปลดราคาแล้วเนาะด้านหลังก็มีลดราคา 30% มาสักประมาณแบบทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรก็จะเริ่มลดราคาชาเขียวขนมเวเฟอร์ช็อกโกแลต โอ้ ของขายเต็มเลยอะทุกคน แต่ว่าของสดเริ่มไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้ว นี่คือสาขาเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ข้าว169 บาท ว้าเขาทำเป็นอย่างนี้ด้วย598 299อันนี้199อันนี้199อันนี้189อุ้ยปูอัด150ไข่หวานแช่แข็ง150อู้สาลายยำสาลายนะครับ259อุ้ยนี่แบบเนื้อ ลด 30% แล้วเหลือ185 บาท 200กว่าบาท200กว่าบาท นี่เป็นชุดเป็นชุดเป็นเซตนะฮะ ตอนนี้คือเริ่มลดราคาแล้วนะ เพราะว่ามันค่ำแล้วไง จริงๆอะเขาลดราคาจริงๆของน่าจะเหลือเยอะอยู่แต่ว่าคนก็น่าจะหยิบไปเยอะแล้วอะอันนี้เป็นผักผลไม้นะครับ ต่างๆนานา นี่ อุ้ยสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่299อย่าบีบน้อง <laughs> 299 บาทนะครับ เนี่ย299โอ้ อู้นี่ลูกละ1,200อันนี้ลูกละ1,500โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ น่ากินมาก น่ากินมากแต่ไม่มีตังค์159ลูกละ1,500แอปเปิ้ลอ๋อ เซตละ199นี่เลยทุกคนก็คือแบบว่าเขาบอกว่าสตรอเบอรี่ล็อตแรกมานั่งเครื่องมาจากดองกิมาถึงไทยแล้วนะครับ ก็คือนำเข้าจากเมืองอะไรอะ ฟุกุโอกะเหรอ เนี่ยมีว่าของเยอะมาก แล้วก็ถ้าใครบอกว่าสนใจอยากกินอะไรก็ลองแวะมาได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ